สวัสดีครับพี่น้องญาติธรรมชาวกองบินหนึ่งและท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกับธรรมะ 5 นาที กับกระผมเรืออากาศโท Anon Inthuean อนุศาสนาจารย์กองบินหนึ่ง สำหรับหัวข้อธรรมะที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือ ธรรมะวิสาขบูชาครับ วันวิสาขบูชานั้นนับว่าเป็นวันสำคัญสากลทางพระพุทธศาสนาสำหรับชาวพุทธทุกนิกายทั่วโลก เป็นวันหยุดราชการในหลายๆประเทศอีกทั้งยังเป็นวันสำคัญในระดับนานาชาติตามข้อมติของสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา3เหตุการณ์ ได้แก่การประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ซึ่งทั้ง3เหตุการณ์ได้เกิดขึ้นตรงกันณวันขึ้น15ค่ำเดือน6หรือวันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะ ชาวพุทธจึงถือว่าเป็นวันที่รวม การเกิดเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์ยิ่ง และเรียกการบูชาในวันวิสาขบูชา ย่อมาจากวิสาขปุรณมีบูชาก็หมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะนั่นเอง ในส่วนของประวัติวันวิสาขบูชาในประเทศไทย พบว่าวันวิสาขบูชาเนี่ยได้เริ่มขึ้นครั้งแรกเมื่อสมัยสุโขทัยเป็นราชธานี สันนิษฐานว่าได้รับแบบแผนมาจากลังกาเมื่อปีพุทธศักราช 420 โดยพระเจ้าภาติกุราชกษัตริย์แห่งกรุงลังกาได้เป็นผู้ประกอบพิธีวิสาขบูชาขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา นับจากนั้นกษัตริย์แห่งลังกาพระองค์อื่นๆก็ได้ถือปฏิบัติประเพณี วิสาขบูชาสืบต่อมา ส่วนการเผยแพร่เข้ามาในประเทศไทยนั้นอาจเกิดขึ้นเมื่อสมัย สุโขทัย ประเทศไทยมีความสัมพันธ์ด้านพระพุทธศาสนากับประเทศลังกาอย่างใกล้ชิด จะเห็นได้ว่ามีพระสงฆ์จากเมืองลังกาหลายรูปเดินทางเข้ามาเผยแผ่ พระพุทธศาสนาและนำการประกอบพิธีวิสาขบูชามาปฏิบัติในไทยด้วย ซึ่งการปฏิบัติพิธีวิสาขบูชาในสมัยสุโขทัยนั้นก็มีบันทึกเอาไว้ ต่อมาภายหลังจากสมัยสุโขทัย ประเทศไทยก็ได้รับอิทธิพลจากศาสนาพราหมณ์เพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้ในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยา ธนบุรี และก็รัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยไม่ปรากฏหลักฐานการประกอบพิธีวิสาขบูชา จนกระทั่งมาถึงในสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในรัชกาลที่2 ราวพุทธศักราช 2360 พระองค์ทรงมีพระราชดำริที่จะฟื้นฟูพิธีวิสาขบูชาขึ้นใหม่ โดยสมเด็จพระสังฆราช วัดราชบูรณะ ถวายพระพรให้ทรงธรรมขึ้นครั้งแรกในวันขึ้น 14 ค่ำ 15 ค่ำและแรม 1 ค่ำเดือน 6 พุทธศักราช 2360 จัดให้ทำแบบประเพณีเดิมทุกประการเพื่อให้ประชาชนได้ทำบุญกุศลกันทั่วหน้า อีกทั้งฟื้นฟู วิสาขบูชาขึ้นในคราวนี้ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติ การประกอบพิธี วิสาขบูชาต่อเนื่องจนมาถึงปัจจุบันครับ ความสำคัญของวันวิสาขบูชาก็คือเป็นวันที่ระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือนวิสาขมาสหรือว่าเดือน 6 บรรจบกันทั้ง 3 คราว ก็คือเช้าวันศุกร์ 15 ค่ำเดือน 6 ปีจอ ก่อนพุทธศักราช 80 ปีเจ้าชายสิทธัตถะทรงประสูติ เช้ามืดวันพุธขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปีละกาก่อนพุทธศก 45 ปีเจ้าชายสิทธัตถะทรงตรัสรู้เป็น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อมีพระชนมายุ 35 พรรษา ภายหลังการตรัสรู้พระองค์ก็ประกาศพระธรรมวินัยจนกระทั่งเมื่อมีพระชนมายุ 80 พรรษา ตรงกับวันอังคารขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปีมะเสง พระองค์ก็เสด็จดับขันธปรินิพพานนะครับ ซึ่งหมายความว่า 3 เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในวันเพ็ญ 15 ค่ำเดือน 6 เหมือนกันต่างกันก็แค่ ในช่วงปีเท่านั้นเองซึ่งเป็นเหตุที่อัศจรรย์อย่างยิ่ง กิจกรรมของวันวิสาขบูชา ที่ ชาวพุทธทั่วโลกนะครับจะรวมกันเพื่อจัดพิธีทำบุญใหญ่หรือว่ากิจกรรมต่างๆเพื่อระลึกถึง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยก็จะมีการ ทำบำเพ็ญกุศล ถือศีลฟังธรรม ปล่อยนกปล่อยปลาแล้วก็เวียนเทียนรอบพระอุโบสถหรือว่ารอบเจดีย์วิหารหรือว่าสถานที่สำคัญ เมื่อวันวิสาขบูชามาถึงชาวไทยก็ทำบุญตักบาตรตลอดจนบำเพ็ญกุศลความดีอื่นๆอย่างเช่นตั้งใจจะรักษาศีล 5 ศีล 8 งดเว้นการทำบาปทั้งปวง ทำบุญถวายสังฆทานให้อิสระทานปล่อยนกปล่อยปลาฟังธรรม รวมถึงไปเวียนเทียนตามพระอุโบสถ ในช่วงเย็นก็มีเป็นจำนวนมากนะครับ ในขั้นตอนการปฏิบัตินะครับก็จะมีการนำดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็มีการเวียนขวา รอบสถานที่สำคัญอย่างเช่นพระอุโบสถหรือว่าวิหารเจดีย์นะครับก็จะมีการกล่าวถึงบทบูชาพระรัตนตรัย บทนมัสการนอบน้อมพระพุทธเจ้าบทสรรเสริญพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ และก็บทสวดเนื่องในวันวิสาขบูชาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในช่วงสถานการณ์ โรคระบาดโควิด -19 ปัจจุบันก็อาจจะทำให้การ รวมตัวกันหรือว่าการ ทำกิจกรรมที่มีคนจำนวนมากอาจจะ ไม่สะดวกในช่วงนี้นะครับแต่ว่าเราก็ยังมีวิธีที่จะได้ทำบุญหรือว่าบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันสำคัญอย่างเช่น สวดมนต์ไหว้พระที่บ้านหรือว่า ใส่บาตรตอนเช้านะครับหรือว่าเราสวดมนต์ก่อนนอนนะครับบำเพ็ญจิตภาวนาแล้วก็แผ่เมตตา รำลึกถึงคุณงามความดีของพระรัตนตรัยอย่างนี้ก็ถือว่า เป็นการทำความดีในช่วงวันวิสาขบูชาได้เช่นกันนะครับสำหรับเรื่องราวของธรรมวิสาขบูชาในวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ